สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ และสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคน กลับมาพบกับพี่หมีสอนออนไลน์อีกครั้ง ในวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องราวของกฎหมายอยู่นะครับ เกี่ยวกับกฎหมายแพ่งและครอบครัว ซึ่งจะเป็นเรื่องราว ของอะไรนั้นมาติดตามรับชมรับฟังต่อได้เลยครับ ในวันนี้อยู่ในเรื่องราวของการรับรองบุตรนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามต่อได้เลยครับด้วยกฎหมายนะครับ กรณีที่เกิดปัญหามีเฉพาะว่าบุตรที่เกิดมาเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ของบิดาหรือไม่ ซึ่งจะมีผลไปถึงอำนาจการปกครองของบิดา ค่าอุปการเลี้ยงดู การรับมรดก ส่วนมรดกนั้นไม่มีปัญหากล่าวคือกฎหมายบัญญัติว่าเด็กเกิดจากหญิงที่ไม่ได้มีการสมรสกับชาย ให้ถือว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้น ด้วยกฎหมายของบิดานะครับ มีทั้งหมดสามประการ การแรกบุตรที่เกิดจากบิดาที่ทำการสมรสกันโดยชอบด้วยกฎหมาย ก็มีการจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะครับ บุตรที่เกิดจากบิดามารดาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส และ บิดามารดาได้จดทะเบียนสมรสภายหลังที่บิดาจดทะเบียนว่าเป็นบุตร หรือศาลพิทักษ์รักษาว่าเป็นบุตรของบิดา ก็คือ มีการฟ้องศาลนะครับว่า เด็กนั้นเป็นบุตรของบิดาจริง สิทธิหน้าที่ของบิดามารดาที่มีต่อบุตรนะครับ บุตรมีสิทธิ์ใช้ชื่อนามสกุลของบิดาในกรณีที่บิดาไม่ปรากฏ บุตรมีสิทธิ์ใช้ชื่อสกุลนะครับ บิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดูและให้การศึกษาตามสมควรแก่บุตรระหว่างที่ยังเป็นผู้เยาว์อยู่นะครับ และในกรณีที่บุตรสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับ บุตรจำเป็นจะต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาเช่นเดียวกันนะครับ บุตรซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะต้องอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของบิดามารดา อำนาจการปกครองหรือสิทธิของบิดามารดาเท่านั้นนะครับ ขอบเขตของบิดามารดานะครับ ประการแรกนะครับ จะต้องกำหนดที่อยู่ของบุตรอย่างชัดเจนนะครับ การต่อมานะครับทำโทษบุตรตามสมควร เพื่อว่ากล่าวตักเตือนสั่งสอนเท่านั้นนะครับ ให้บุตรทำงานตามสมควร แก่ความสามารถและฐานานุรูปนะครับ ต่อมาเรียกบุตรคืนจากบุคคลอื่น ซึ่งกักขังบุตรไว้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ต่อมา ผู้ใดจะฟ้องบุพการีของตนในคดีแพ่งหรืออาญาไม่ได้ครับ กฎหมายถือว่าเด็กซึ่งเกิดจากหญิงมิได้จดทะเบียนสมรสกับชาย เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของหญิงเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าสี่หก ดังนั้นการรับรองบุตรเป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้บุตรนอกสมรสเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของบิดาได้ เมื่อจดทะเบียนเด็กเป็นบุตรแล้วจะถอนไม่ได้ โดยสิทธิต่างๆของบุตรมีผลย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่เด็กเกิด โดยไม่ต้องคำนึงว่าเด็กจะกลายเป็นบุตรโดยชอบธรรม กฎหมายตั้งแต่เมื่อไหร่ ต่อมา เมื่อบิดามารดาจดทะเบียนสมรสกันภายหลังหรือก่อน แม้การสมรสดังกล่าวจะเป็นโมฆะหรือโมฆียะตามมาตรากฎหมาย หนึ่งสี่ห้าเจ็ด ก็ตาม สิทธิการรับรองบุตรที่ถูกต้อง บิดาจดทะเบียนรับรองว่าเด็กเป็นบุตร หมายถึงทะเบียนรับรองบุตร ปรจุดหนึ่งหนึ่ง สำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอ ซึ่งวิธีการนี้ไม่ต้องจดทะเบียนสมรสกับมารดาของเด็กก็ได้ แต่กฎหมายกำหนดเงื่อนไขในการจดทะเบียนรับรองเด็กเป็นบุตร ต้องได้รับความยินยอมจากเด็กและมารดาของเด็กเท่านั้นนะครับ โดยทั้งสองฝ่ายต้องให้ความยินยอมต่อหน้านายทะเบียนเท่านั้น ศาลมีคำพิพากษาว่าเป็นบุตรในกรณีบิดาไม่สมัครใจยินยอมรับว่าเป็นบุตรนะครับ ผลเสียของการที่ไม่ได้รับรองว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ เสียสิทธิ์ต่างๆตามกฎหมายกำหนดในลักษณะที่หนึ่งหมวดที่สองแห่งบรรพที่ห้านะครับแรกนะครับ ไม่สามารถเรียกให้บิดาจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรได้ ถ้าบุคคลภายนอกทำการละเมิดให้บิดาตาย บุตรไม่สามารถฟ้องร้องเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้ บุตรไม่ชอบด้วยกฎหมาย แม้จะถือว่าเป็นทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกสองเจ็ด คือบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้ว แต่ในความเป็นจริงมักจะถูกผู้จัดการมรดกปฏิเสธว่าไม่ใช่บุตร จึงต้องมีการพิสูจน์ว่าเป็นบุตรที่แท้จริง หากบิดาเป็นราชการ เมื่อบิดาตาย บุตรมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จตกทอด แต่เมื่อบุตรไปขอรับเงินจากทางราชการ แต่ทางราชการจะปฏิเสธ ว่าต้องเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น การลดหย่อนภาษี และสุดท้ายวีซ่าประเภทอุปการะเลี้ยงดูบุตรในกรณีบิดาเป็นชาวต่างชาตินะครับ และนี่คือการรับรองบุตรนะครับ ซึ่งเป็นการรับรองบุตรที่ถูกต้องและชอบด้วยกฎหมาย เป็นไปตามสิทธิการรับรองบุตรนะครับ ซึ่งมีผลต่อบุตรโดยตรงในกรณีที่บิดาเป็นผู้ที่รับอุปการะเลี้ยงดู ซึ่งชอบด้วยกฎหมายนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ หากนักเรียนเกิดข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อครูประจำวิชานะครับ สามารถติดต่อได้จากรายละเอียดท้ายคลิปนี้ครับ พบกันใหม่ในคาบเรียนต่อไป คาบเรียนนี้ สวัสดีครับ